นีวันที่12มิถุนายน2 5ง8ครทั้งที่43ครับเจ้าพิชาดาประองกขถวายส่นจายาพระพิเศปนระเพื่อนมันตถวายเป็นพุทธาจ้ามิจฉังอาจจะไม่พุทธพูจารย์ท่าไก็ติดกจะตมมันมีกติเรมีสมปคติจารย์อรก็ับพิชชาดาในบทคุยันแต่เรื่องเกิบทกับพระราชาหางกมาคงโตประกพุทธังตตังว่าเฮ้ยมี สวัสดีตตะโมตมนสามีสุปัาพโตตตงโนตังข้งนามามีบทสวดที่สองบนพิชาภาไวิวิณอาหังสมาสมพุกโเจรีโตภูเกตจานามานาโตกรจตทิตโตยาวชีวังอาหังพุทธังธรรมังสังฆาอาคาโตูเชนีนะตนนัังธรรมจารมีสนับทที่สม บทสวดชุมนุมเทวดาสัมปันตาจักรวาลสุอัจฉาเทวตาสัมัาโริขจัตสัมปนตสัพพะมกังสัจกมิจุปิธีกัจะาเตวิเหนี่ทีเปแเสร็จจะกรจะรู้ว่านักไเหีวตุวิตไใจกุมารเจยตุเทรวัตถิวัตถุอย่างคาตนาเตเนตาสัตยังมนีวังสาโมมีจนธรรมตวะกโวอย่างพัตตาธรรมวะวย่างพัตตาธรรมตวะวย่งพัตบทที่สี่บทสวดผู้พะคาพามณะก นามัตตสัะพะโตสัมมาสัมสนโมตสัะพะโตหะโตสัมมาสนาโมตสสะพะโตหะโตสัมมาสัมพุทธา บทสัญญาบทสวดตสารณผู้ตุังสาจารมมังสารจะรังขจาก็จะผู้ติมติผู้ทางสารัง็จะไมิตุติติมังสาัง็จะไมิตุติติธรรังสัก็จะตติมติผู้ทางสาัง็จปรตติมธรมังสากัจขจารตติมติตมังางบทสวดที่หกบทสวดติยาคถานนักพีสารอายังผูทตธมนสารังวังเอเนสัจเจนะสัจจินเนหุตตุตนังพาทีสารังอายังธรรมมมีสารังวังเอเตนะสัจเจนะสัจจินเนหุตตุตนัก้าทีสารังอายังสังคมีสารังวั มะนามะคาถาพุทธานะเมรัตนภูตะสารีระจิตตังคำังนะเมรัตนภูตะวีสดที่สารังสารังนะเมรัตนภูตะสุูสีระจิงเอตังนะเมรัตนติสารนาตรยวะหังสัมโมสมโมปริตะวัตถุวิเศษตะภูตั Jim, ททงอัญโยยายุตาคุณะโยคะนาวัสสะปะหะตังอัตตุมีตยามิติตะเทวะยะถาตีรันเถเอกังวินาติตะเลสะมะ สามาเวนะโลเกต้าทาจิจัจิเลจาปปาตูภูตังคัมพีรายานวิสยยังอติททุขนนันทางวิญญาหิปัธิตะนะเนหิวิญญาวิญญ,ญาณยะโูปังโลกภิเกหิจิจักกันจุปารันทานียาสเกหิวิจิวิจิตังภูนากายะตายนาเมหิเยวัชนตายะถุวิสุตัมปิสมุปัสตังนามาสิสุธาปะ สาธาาหนังบุญญาธิกะนามะสามุตตะมะบุญยะภูมังทุขาปมุตจะนาสุขะสรารนางคตานางปูชาละเหสุปัละมังอภิปูชเนยยางนิพานาัติยาบุยุปนิจจารันทางสามาจิเลสามะล่าโสทา,า,สา,า,สา,านาสิทธิยาจะสาธุหิอัตตะกุสเลหิอุป,ปเสยยะนียัง ปาลิจาะปิสัลรนัง้ะมานิยะเมวะตัดสมาหิตงังติสัระ,ะนังสาระนังฆะตามหาะรัดันติงที่วังคะนะเนสุนมัสสะนะมานาปูเชมะจาปิสัส,สตังสุปัสสนาจิตตาตัดฐานุปาลิจาริยาสถาลัตาจะมุนเขนะตัดธาสุเกะเตนะสุขีพาะเวมุเตเชนะตัดศาดจะ สถาปิสุวันตีหนตูโยเจทะธรรมวิณะายามหิปมาณภูโตโลขุตาพิสมัยโยนิยโตสุโมชางตัดโสปะนิสัยยะจะยายะยะยามปีหนตูวัตถุตาเยปริจิโตสุปสาทากาโลบทที่8นามการัสสิทธิคาถาโยจากกุมาโมหะ มาลาปกกัตทาสามาวาบุโทโธสุขโตวิมุตโตมาลาสัพปะสาวิเนยเจยันโตปาติแค้มมังชนตังวิเนยยางพุททางวาลัตตังสีสานามามิ โลกัสนากัรจวินายกัรจะตันเตชะปะเตชะยติทีโอตุสัพันตาราจวินันตมินตุธรรมโมตเจโยตัตตาตุสุขาตุทัสเสิโลกาสวิทุติมะคังยานิการธรรมะวัลตธาลีตตาวะโหสตินกะโลจิติโนธรรมมังวรันตัสีสศนามิโมหัปปทานังปัตันตปทาหังตันเตชะปะเตชะยติทีโอตุสัพันตาราจวินันตมินตุกัตตมัเสนาสตานุโยโคโลกุสปาปุเขเดเคจเตตาสโตสยามสัตติโยโกโกจะสวาคัสตธรรมมังวิจังกะโรติ สังฆางวัาลตังสีสาราม,ามีพุทธานุพุทธังเทมาติระจิตจริงตันเตชะตาเตจียติติโอตุสปันตาราจาวินานตะเมนตุบทที่เก้าบทสวดนโมกาลัตถคาถานนโมอรหโตสัมมาสัมพุทธมเหสินโนนโมตม,มาธรรมตาสวัคาตาเตวะเตนิลานโมม,มหาสังกาตวิสุเตติระจิจริโนโมนโมม,มา ตาลาตาลัตนาตยาสาตาการนโมกมาติตาตาตาตัววัตุเยียตสปินโมกาลัมปฟาเวเนวิขจตูปัทวานโมกาลานุคาเวตัวติโฮตุสัพพานโมกาลตาติเจนาวิธีโมมิววเตชาวา บทที่สิบบทส่วนมหาสมัยตูเอวเมตตังเอกังตมิยังภาวัสเกวิหากติกติวัตุนิมาว่าในมหาตาพิคุตังในรันทิงปัญจเมตสีพิคุตเตตเปรเอลลาหะเตติทัพไทรโยกัาตูเทวตาเยกุเนสันติเปตายโหติพ่อปันพัฒนายพิคุสังฆาตโกเจตุนังสุภาวะตกายิกานังเทวานางอิเตเลอาจารโขสัคขลาเกวิหากติกติวัตุนิมาว่าในมหาตาพิคุตังในรันทิงปัญจ มัตเตหีพิกุสเตห์ว่นาสหีทัตตาโยกะทาตูหิตเทวตาเยกุเยนะเสตาโหติวตันทัตนาวพิคูสักัจเยมโนนะมยมปีเยนะเพระว่าเตนุปสังก็เรยะว่าอุปสังวิตวะพราะตวสัจิเกตปัญเจกะถาปัสเยามัติตอะตะโถเทวตาบัสเยาเพระละวะปุริโสสัมพิชิตังวะพาหัสปะเตยเยากะตาที่ว่าสัมพิเสยยะอิว่าไม่ว่าสุทาเวเสตลีแต่อันตริหะากนตบุรุษโตอาตุหัเตอะตะโกตาเทวตาพระวัน ตังอธิวายตะวเอกามันตังอาคังโสเอกัมตังทิตาโคเอกาเทวตาพันโตสัตติมังคาถาภาสิตรมะโยปารดันติเทวกายกามกตาอาคาตตมะอิมังธรรมะสมะยังทัตติยะอป布าสิปกรรมกตารปกครอปอ布าเทวตาพัตโตสัตติิอมังคาถาภาสิตรละพิฆโวสมาคตังสิตังอัตโนชุกรามังสุตาลีทีวะเนตาหิคณิเหตวเอิทธยาลักติตตวทิตาติคาดโกอป布าเทวตาพันโตสัตติมังคาถาภาสิเตวะ ขีรังเจตาวาปะขีรังอิจขีรังโอนาโอหัดจานันเนชาตเตรันติสุทาวิมาลาจาักผูมะตาโทูทมาคาตตนาเตอตะโกบาลาเทวตาพัตาตานโตสันติมีคาภาอาภาติเยเคเจพุทธังสารนังคาตาเสนเตทินตันติอเปยมุปหายามนุสนงังเทนัเทวกายยาปริบุลีสันติอตะโกอะไรวะ พระคาวตวิโกอมาเตเยคุเยทิโกเวทศเตสุโรกัตัวตาปิจตาโหติัตตาทนายวิโกสักจาเจปิเทวิโัิสอัตานังอรหันตสมะตมุตตาเตตมิพวตานังอิโตยเยวัตวตาสติปติตาหิตุสุติอหิยเปิเวิกเวอาตสตานังวนังอัตสมตมุตาเตตมิวัตานังอิตลาเยวัติวตาสิปติตาปวิสันเตสทรียติไมหังอิตราออจิคิตามิปิกเวสิวกายนามาปิใจสามิปิกเวานม สุนาราสาทุกังนมาติโรพาสิษยามีติเอวันพันเตติโคเตพิคุมาวันโตปัญจโสพิฆวาเอตัโวจา,าสีโลกามนุษย์กัสสามีญาติถากูมากระฐานทุษยเยสิตาติดิฆะพลังปิฏฐาตตาสมาอิสาบูสุสีหาละวัสินาโอมะหางสาติดำมุโอทามะนา,าสาตุทาวิปสันนามา มะนาวิราตินโยปัญจัตเตตาวะวเนกปิตทวะเลยาาเตโตมัตยียสถานตาวเกระเ,รเนระเตเทวากายาพิกันตาเตวิชานาตาพิกโวตเตจักขบมงกต,ตุตวะพุทธศาสนาเตสัมปตัวอนุงหนงญาณังอนุพสทธานัทธนาภเปเกสาตามตาัางขุงอสังอาลาลันตลิง กตังเอกเอตหาสานามนุสานามัทสุงอเปเกนันตามตทสุงที่สาระปาบุธาสุงตัจจปายาญายวกิตวะจตุมาตโตอมตยีสัทาตาวเกระเนระเตยวกายยปกันตาเตวิชานาตาพิโวเยโวหังกิตยีสันมิคีลันตอนุปูราโสตตาตหาตยาขากุมากระปิทวานาอิทิมันตชิติมโตวันวันโตยาตินโมธามาังวิชามุงพิขุนังสมบทิงวานังชาติสหัสตาเคมวตายะขานันนปโตเนโยอิทิมนตชิติมโตวันวันโตยาติโนโมธามาังวิกามุงพิขุนังสมบทิงวานังสาตากีร ทติตาหาสัยยากานันนัโตนิมนตมันโตชิตมันโตวันวันโตยาธาติโนโมทามานังพิกามุงพิกุนังสมันติงวันอีเจเจโสสาตตาหาตา ยาขาน่านำยตางันที่มันโตชุดอมันตวันวันโตยาสัตย์ทีโมธมานางวิการมุุณังสมัติวันโอสามิตรปัจจตตายาขานานำาตเงันที่มันโตชุดทันตวันวันโตยาสัต์ทีโมธมานางวิการมุุณังสมัติวันนางกุมิโรราชักโตโยโยนางสะตตหัสังยกขานังอดีรูปัติกุมิีลชกิโตโตโยนนิาวันิยโยางสัตตสหัสสังยาขนังอดปรนาัสติกุมภาละชักขิโตโิโยนามาหาละี่มัชืตอมันตวันาติติปะฏิมมานางยาิัรรมตุโยปัส ติงว่านังทักตินันจติสังราชาวิโรธตับปตาปติขปานางอติปติมหาราชยาตติโตปุตติตตาภะกโวยชนมานามหาภะไรที่มันโตชิติมันโตวันวันโตญาติโนโมทมานังพิการมุขพิคุณนางสมันติงวันปัจจิมันทีสังราชาคุวิโรปตตาปตินาคนางปติมหาราชยาตติโตปุตติตถาระขวยชนมานามมหาภะไรที่มันโตชิติมันโตวันวันโตญาติโนโมทมานังพิการมุขพิคุณนางสมันติงว่านัง อุตลนีสังราชกุเวโลตัปสตินะคาดติปหาราชยาตสิโสปุตติตัดสะเขา่อินามนามหาภารที่มันโตชิมันโตวันมันโตยาตีิโมโมมานางพิการมุงที่คุณนางสนึงว่านาพลมิสังทันละโตวิเนนะวิรูตะโกตบิเชนนะวิรูปกโครเลมรังสีสังจะตรมหาราชตมันจะดูลตสาตารมนาอัคังุวะเกติเว่าไยเต๋อังมยาวิโนทาตาคูวัจจะนี่นิตาตวา ภูเวนภูเวเกนภูเวตาวิทูจ้าวิทูตศธะจัตตโนกามัสยโสจักินุมาติโุมาตุจัตโนาโทโอมายาโตจเตวะปุโกมาจาริงติจเตโยโนกัปโภนาโรลาจาตโนเวาโวอาคูปันเจตเขียวเจวะ ติมปรูศิยะวัชโตเอเตจันเถจันละชนุภาภาสหาราชุพิโมทรวนอภิกามุกุตนางสวันติงวานางอาถาคูนาลสาคาเวสาลาตหาตถาภกากามารัสตะลาอาคูอาปายคาสหายติพิยามุณาถาตะลาถาจะอาคูนาคายัสติโนเอราวันโนมหานาโกโสปัตะเมตติวานัง เยราค้าราชสหสาหลันติที่พาที่บาดวัดชีวิตสุทธจักขูเวสายาศเตวนามัชตาปจิตตาสุปนาอิติเตสนามังพยายันตาทานขคาราชานามัสสุปนาโตเขมามากาสิพุโตตานายวัจหิอุปวะหายันตานาคาสุปนาสรรมนาการสุพุทังชิตังวชิระเทตสัมมุทังอสุราสิตาคาตโลวาตสัตสัยที่มันโตแยสัตยูกามกัญชาอธิตมาอสุราธานเวคสาปวิบจิตติกิจปนาลาโทมุนมจิตสหัตตามจะบุตระนังเลยสเพวโร จะมานามากา,า,า,าสันเนอิจาวะพระินงเสนางราหูพระธามุปะคามุงสมโยธานิพพันเตพิขุสมันติงว่านางอโปจ่ะ เทวาปฏวีจัตเตโชวาโยตคขาขมุงวะลุนาวะลุนาเทวาโสโมจยัสสาสหเมตตากนุกัยกาคูเทวายัสสติโนทัศเตเตทัศกายาสเปนานะเป็นเนื้อที่มันต้ชินวันโตวันโตยะติโนโมทวาละอภิกรรมุงพินางธรรมจีนวานางเวทูจัตเทวาสหาลีจอาสมาจเตเวจันสุปนิสาเทวาจันธรรมคุลคุลคิตาสุริยาสุปนิสาเทวาสุริยามคุลคุลคิตาพระขันตนิคุลคิตาวาคูมันทวาราหากาวะสุนาวาตะโสเศสโสปะคูปค้าปุริสโกทัศเตเทัศปะกัง สภะยะนาอัตนานัตตะวันนี่โนยที่มันโตชิดมันโตวันวันโตยะสัตติโนโมทธมานางมีการบุญคุนสัมมติงว่านางอาถาคูสานูเทวาชาลามาคิสิกาลิอัติกาจารุชาจะอมาบูฆ่าณิพาติโนว่าลุกนาถาธรรมาจะอัจุตาจะเนจกาโตงเลยยะลุกิราคานูอาวาธาในชินอัตเตจเจตาตากายะสภะนานาปรียญยิ่ทีมันโตชิดมันโตวันวันโตยะสัตติโนโมทธมานางมีการบุญบิคุนางสัมมติงว่านาง สมาสมาหาสมานามนุสสามนุสสุตตากีปะทุสิกาคูอาคูมโนปัสิกาหาคูหาเดโยเทวาเยเจโลหิสวัชินโนอวัลกามาปาลกามาคูเทวาวิจารยะสัตติโนทัศเตสะทัศกาเยตเปเนนันนาปติโนที่มันโตชิดที่มันโตโนนโตยะสัตติโนโมทามานังวิกลางมึงพี่ขุนทางสำนึจริงว่ารังคูอาลุหะลุนาเวคานอาคูเวคานัสารประหาโอทาตาสวยหาปามุขาวาอา โกเวเทวาวิจากขั้นนาสมาตาหาละคัตนนิสกายัสสติโนทานะยังอาคาปจุโนโยทีจารพวิวัสติทัเสติทศกายาสัะเพนานัมโตียมันะชื่อชุติมันโตมันวันนวันโตยัสติโนโมทามังบิกรุงพิคุนังสมันติวานางเขมียาสุตตายามาคตคตาจยัสติโยขพิปการลมัสสิโถโชติมานาอาสวานิมาลติโนอาคูอาณาคูปะลลนิมิตานัเสติทศกายะเตไปนานัปปติ วันนี้เนาะไอ้ที่มันโตชุดที่มันโตวันมันโตย่าสถิติโนโมธรรมนังมิกจำมุขสูนางสาวมันติงว่านางทสเสดเทวานิกายาสเพนนารับโตโยนามันวะเยนะอักกันจุนเยจันเถหะที่สาตหาปวุทธชัติว่าคีความโอกระติคะน้ม่นาสวังนิท่าเขโมขตาลังนาถังจันทวาสิตจติตังสุภมาปรุมันโตจับบุโตอีที่มันโตสหัสันนุกวามโลติโสจัตโภกสาวมันติงว่านางสหัสสัพพะมโลกานางมหาวามนัตสิจติจติอุปปะปนุชุติมันโตพิทวากายโยย่าสถิตโสท เชตโตอาคาขาลิปบาลิวาริโตเตจัตพภิอัคคัเตตินทิเทเวอภามะเกมาลเสนาพิการมีปัจจักันหาธรมะที่ยังอิทากันหาวันทัตตาลกินะพันมาตัวสมันตาปาลิวาเลธามาโวมุจิงกาโกจิงนางอิติตาธามาเาโนกันหาเสนาเปต์ยิงปารินาตาละมหาจัดสลังกัตวะเพระวังยะถาปวุชโกเมโทตานายันโตสาวิชุตุกโตตัสโตปัจจุปันวันติคุงเสศอัศยังวัเสตัดจัตพะมิยายะวากิตวะจตุมาตโตอมัจจีสาถาสาวเกเรเนรเตมาลเสนากันเต ไตยวิชานาตาพิกาโวเตจากกปปมังกาลวงสุตวะพุทธศาสนังวีตาลาเคหิป,ปากามุงเนสังโลหามตีทายุสเเวิชิตต่างข้ามาพยาตีาตายัสัิโนโมโทันติสหภูเตหิชาวะเกเตชะเนตุตาตีบทส่วนที่11บทส่วนมังคลา,าสุต,ตังอ่าเสวานาจะพาลานาังปฏิตนนจะเสวานาปูชาจะบริญยานางเอตมังมลุตังปะคิวตะวาเสจะบ,บเจุเภจะกมุตตาอัตธรรมะปฏิทีจเตมังมลุตังพา อุสิันตติปัญจจีนยโยจตุกิโตสุภาติตาจียาวตาเอตมังรุตตมาตปิตุหา n a งุตตรธาสาวังหัวนาวัุมาตธรรมตาเอตมังนุตตานัง h ั n a ชาฟัมเจียเจตการนาจาสังหัวนาวัชานิกะมันีเอตมังคุตนังอาติวิตติปปามะเจปานาจิันเยมอะมาุตมีุเอตมังุตังคาลตินวะโตจันดุจีตจตตการนะธรรมตะวะนังเอตมังคุตตาติจะตวะจตาธรรมานาชาตนงการนาธรรมชจกจะเอตมังคุตตาะโปจามิจเจยจตัตนาานัี

บทสวดที่12บทสวดรัตนัพปาริยังคินจีวิตังนิดาวาอุลังวาสเกวะยังรัตนังปฏิจังนะโมสัตตาอัตระก็เตนะอิตัมปีพุเตรัตนังปฏิจังเอเตนะสัจเจนะโทนตีหงขยังวุรคะอามันตังมณีจังยัตสักยาสักเรมุนินจะมาอิโตนะเตนะธรรมีนะสัมณีจีจีอิธัรมปีธรรมีลัตนังปฏิจังเอเตนะสเจนะโทนตีหม ยำพุทธเศสวดบริวันนัยิงสจริงสมาธิมานาติมาหุสมาธินานาสโมนะวิชติทมปีธรรมเเรตนาปฏิจัเอเตนะสะเจนะสวนติโหตเยบุคลาบัตตานัตะตาจติยูรนียูขันปนตุเตทักิเนยาตุกตาทสาวกายเอเตนมาะสะเจนะสุวันติโหตเยสุบันนุตานัสสาหะเเระนิการนิโคสะตานันหิเตปฏิปตามันต่ังเลยหากันนามุธานิคุติมุเจมานในกรรมปิตังเรตนาปฏิตัเอเตนะสะเจนะสวนติหตุตคีนังบุรนังนาวังสัมวังว ิญายติเกศพวัตเมงเตพี่ชายพี่ายุณที่ชันทานิปันติทีไรญาทยยมปฐีโตนีดำบีตังเขรัตนางปณิตาเอเตนะขัจเจเนสวันติหอนตัวบทที่สิบสามบทสัทธรรมบทสหัสวดอัตตาวะเนชิตตังเสยโยจายายังอิตาโลปาชาอัตตาทานตัดสาโปตัดสานิจังสัญญาตาจาริโนเนวะเทโวนัคภาโณนามาโลสหะพามมูนาชิตังอปาชิตังกะยีราตะขาลุปัสสะชันตุโน บทสวดที่14บทสวดเกสาปุตตะสูภาจิตามิทางเตนะพะวัตาชานะตาปัสสตาอรหันตาสัมมาสัมพุทเทนะเอธาตุมเหมาอนุสาวเวนะมาบมมาลมมะปลายะมาอิติกิรายะมาปิกากะสัมปทานีนะมา,าตักกะเหตุมานณะยะฆาเหนะมา,มาอากา ละปะิวิตกเกนะมาทิตินิยานักขันติยามาพัฒนาลุปปะตายะมาสามโนโนคัลุยะธาตุมเมเหอตตะนาวะชาเถรยะถาอีเมธามาอาุสลายอีเมธามาชานาวชาอีเมธามาวิงยุคะละติดายเมธามาสมันตาสมาธินะอัตติยสุขาย,ยะสังวัตันติอัตตุเมเหปัชาเถระยะถายะถา ตุมเหอัตตะนาวะชะชาเฉยยะถาอิเมธรรมากุศลาอิเมธรรมาอานาวชัย,วย,ยอิเมธรรมาวิญยูป่าสันทยอิเมธรมาสมันตาสมานทานอิตายาตุขายาสังวัตติอสสะตุเมเหอุปสามปะชะวิหะเฉยยะถาติบทสวดที่สิบห้าบทสวดอุปาเนยยะสูอุป,ปนีตะชีวิตะมัดปะมุงชลรูปานีตัสสะนาสันติตานาเอตังมะยังมรณะ เข้ามโนบุญญานิกัยราษะสุขาวะหามิอุปนิยติชีวิตะมัดประมาณยังชารูปนิตรันาสันติตานาเอตังมะยังมรณนเขข้ามโนโลกาณิสังปะชาเหตสันติเตโขโยธากายนะสังยามวาจายะอุตเจตสาตังตัสปะเปตตัสปะสุขัยะโหนติยังชีวามโนกะ ปากกะโรติบุญยางธรรมโมอเวรกคติธรรมจาริงธรรมโมสุจินโนสุ้ะมาว่าหาติเอสานิสังโสธรรมเมสุจินเนคะ พุทธคติช <at urg Moon> ัดช <at> no euh. <t spatula> ัดติธรรมจาจลีสเพสังฆราอนิจจายถาปัญญายปปสติอธินิพินเดศติทุเขเอสามโควิสุติยาสเพสังฆราทุขายาถาปัญญายปปสติอธินิพินเดศติทุเขเอสามโควิสุติยาสเพธมานตตาติยาถาปัญญายาปสติอธินิพินเดศติุเขเอสามโควิสุติยาบทสวดที่สิบหกบทสวดอปัจจนะกาธาละอปัจจนะปัฏฐานะเมเกทุติยังอาหุปฏิกา เอตตาธัญญายะเมีทวีตังตัดเถรยะอปปนาการพาหงเวสานางยันติพัฒนาในวันนี้อารามมรุปปจติยานิมุลสาวิยะติตาในตังขุสานังเกมังในตังสนมุตนาในตังสารมาคามาสาวะทุขาปมุจติโยจตุมุธันจตมันจตังขันจตสัมมังกตาจตตวิอริยสัจจานิสัมมะปัญญาญาปัสสติทุกขังทุกตโมกตังทุกขะติกรมาอริยะ จะอามคังกีการทุกข์โขกมาขี้นางเอ,งเอตังโขรังเขมังเนตังสาตังมุตตังเนตังสังมังคามาสภาพะ,ะ,ะ,ะทุขาปมุจติบทสวดที่17บทสวดพัทเทกะรัตนาคาถาตีตานาวาคะเมยยะนับปะไกยกลางเขขนาก้าตังบุคคลไม่ควรกำหนิดถึงสิ่งรุ่งไปแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งนี้ทำไมมาถึงยะถาตีตัมตัมม้หินันตังอัปปตันจะอนาคตังบุดะ สิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นนาระไปแล้วสิ่งที่ยังไม่ถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนันจะโยธรรมันตถาตทาวิปัสติอสังวิรังอสังกุปานตังวิทะธามะรูขยู่ให้เยก็บุคคลใดเห็นแจ้งทำปัจจุบันไม่งอนง่น,งนไม่คอนแคนในชั้นนั้นได้บุคคลนั้นพึงจเจริญธรรมนั้นหนึ่งงให้บุกคงเธออันเยวะกิจะมาตับปังโกอัญญามระนงสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนี้นะฮีโนละ สังฆานเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะว่าความพัดเพียงกับปัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่ยอ่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหารีมาตาปิงองหรลต t t มัตันตีตังตัง,ตงเวพัตเทกะรัตโตติสามตัวฉิคเตมุนิติพระผู้นี้ผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพีเยรไม่เกียดค้านทางกลางวันวลกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราปีหนึ่งเจริญด้วยประการนิสแระบทที่18บทตรวจพิข่ข อัปัจเวกขณะปถาชนาธรรมโอชนาอนาติตาลงความแก่เป็นธรรมดาจะลงคความแก่เป็นไม่ได้พิจาริธรรมโอพิจาริอนัติตาลงความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะลงความเจ็บไั้ไปไม่ได้มาร้นอนมรรค มรณานะติดาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะื่อคนความตายไม่ได้กับไปมีไปมันไหนไปนานาภวิณนภาเราจะว่าเราสังเกตจะต้องพัฒนาจากของรักของเจริญใจฉลาดเชี่ยวชรญมัธยุกรมทายัทุกรรมโยนิกรรมพันธุกรรมปฏิจจรณาเรามีกรรมเป็นของคนตนมีเป็นผู้ให้บุมีกรรมเป็นแร่มีกรรมเป็นพุทธมีกรรมนี้พุทธต่ยังกรรมังกะลิศลมีกัลยาณาวาปะปะกัาวตัสภะทายาทาววีชนีเราทำกับมันได้ว่าเป็นรูปเป็นลาจะเป็นทายาทคือจะต้องแบบปวดกันนะตุปาเอวังอามเหหิไิภ อาพิฆักปัตตเวกิตะพังเราทั้งหลายคนที่ยญาอย่างนี้อย่างนี้ทุกวันเธอบทที่เป้าบทเทวตาอุยะโชชนะคาถาทุกอปตาชนีทุกข้าพิยาปตาชนีปยาโสกปรปตาชนีโสกตาหูตสเปเรปะปะยุเอตวตาจามีกัมมตังมุเนตัมมตังสเปทรโทวันโมทันตุสปะตมิยญาทานังทานตาท่านสัญญาทีลังลักษตุสัพปตาภาวนาทิลตาหูตุขจตุเทวตากาตาสเปพุตาปะละตตาปเจกานัญยังมลังอาหารตานาจิเชนะละกันธันทานปะปโตบทสวดยี่สิบบทสวดเทวตาปฏิทานคาถา ยาเตวตาสันติวิหาราวจนีทุกเวกทะเลโพธิทะเลติติตาทำในี้ำพะวันตกพุชิตาตติโกโรต่ิยะน้มันทะเลจะอาจะมาชนะการจะพิกโดตมานิทานนปรตกาามาจะมนิขามาตลตปนตุตตาตุวิตาปนตุเตูดยิจตสปจจะตาวอปปะติกานิยานิการธรรมวรางปกิจจะเตยทุกขะกันคนดุตังขยังพัะุตีตังสตังขบูธรรมะทาราจมุขะัธังโพโพตุสมะกว่าไยาติยาจะอเมรากตะตุกสัตวตมสั บทสวดที่ยี่สิบเอ็ดบทสวดผัดพระปัดสัพพระปตานะคาถาบุญยะนิธานิกตัดสายานัญยานิกตานิเมขอสัตว์ทั้งหลายน้มีตจุดไม่มีประมาณจงเป็นส่วนผู้มีบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำบารีดเตสันจะพาคิโนโหนตูสรรับตับตา,ตาประมาณกาและแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทําแล้วเยปิยาคุณวันตาจะไม่ห่างหน้าตาปิตาระโยคือชนเราใดที่เป็นผู้มีบุญมีบรรดาบีบังเขาจะเป็นต้น ทีธาเมจายทีถาวถาวอันเยมันยะตเวลิโนที่ข้าพเจ้าได้เห็นและแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์อื่นๆที่เป็นกลางสัตตาจีตินลันติโลกัตสมิงเตกุมมาจตุโยนิกาและและมมเวรการตั้งอยู่ในโลกเกิดอยู่ในภูมิสารเกิดอยู่ในกําเนิดสีปจเจกัจตจตุโวกาลาสังสารันตาเพราะว่าพระเวมีขันห้าและขันหนึ่งและขันสี่ท่องเที่ยวอยู่พนพน้อยและพใหญ่ญา,าตตเยปฏิทานามเมขอสัตว์เราจะ สัตว์เราได้ทราบในการบุญของข้าพเจ้านี้อนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนับประชานันติขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเออก็สัตว์เราได้ย่อมไม่ทราบในการส่วนบุญของข้าพเจ้านี้เทวาเตสานิเวทยุงขอเทพสงไหลตรงแจ้มแก่สัตว์เหล่านี้ไมยาน,านีนนิบุญญานี้อนุโมทานาะ เทตุนาเพราะเหตุคือนุมโมทารมลุนทั้งหลายเข้าพเจ้าให้แล้วสัพเพสตาสัาทธาหุนถูกขอตันเท่าไรจงอย่ามีเว,าวลาเวลาสุขชินโนโจงเป็นสุขเสมอเถิดเขนับประทานจะตับโปตุรและจงถึงทางอันกเกษเถอดเตสสาที่จะต่างสุภาขอวามหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสําเร็จเจถอด ด้วยนุภาพแห่งสัจจะนิฐานนุภาพแห่งความเพียรส่งในการวิชาประดาตฐด้วยการสานยายบทสวนพระสูตรพระปริษและข้าขาเรานี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดแก่พระเจ้าให้ผลแจกทุกไปทั้งปวงแล้วเจ้าจะวรณ์นงองค์ก็ัตรขอตัวเทพประาดานาโปรดนโมธนาการสาตรที่ยมนธรรมะเหล่านี้มันทุาระโปดอมรุกข์าวัตถุมงคลพระเก่งไปดีรสมบัพยานสมวรวัดบวรวิเวทตลอดจน วัตถุงมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งบานได้จะจัดสร้างนาคจงเปลี่ยนด้วยผ้าแห่งพวา,ามปรตนะคะมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จทุกประการด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ